ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมจอร์จฮาวดี้เองนะ วันนี้เนี่ยก็ วันนี้เราจะมาทำคลิป vs กันนะครับทุกคนสวัสดีอ๋อสวัสดีสวัสดีครับน้องตอม วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะตอม วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะ
พี วี พี ไงพี่
มาดิวันนี้ใช้ผลอะไรเนี่ย
เยติ
ไหนวะไหนดูดิ
お前はもう死んでいる。何？
ดูดิผลเอ้าเชี่ยกูโดนแล้วไง เออวันนี้ตอมเราเราจะมา พี วี พี ด้วยการเองใช้ผลเยติใช่ป่ะ
ใช่
แล้วพี่จะมาใช้ผลมังกร vs กับผลเยติของเอง ป่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวรอบแรกเนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมจะลองใช้เอ่อร่างธรรมดานะในการสู้กับเอ่อน้องตอมก่อนนะ ก็คือเราจะเราทั้งสองคนเนี่ยเราจะยังไม่แปลงร่างกันนะทุกคน ก็คือเราจะใช้ร่างปกติสู้กันก่อนนะ งั้นจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะทุกคน ก่อนที่จะไปเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับจอร์จฮาวดี้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับจอร์จฮาวดี้งั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวมาสู้กันเลยดีกว่านะทุกคนป่า let's go งั้น เอ่อสามใครใครชนะสามก่อนถือว่าถือว่าอะไรชนะเลยนะ
โอเค
คือ ฮึบมา ฮึบ เฮ้ยโอ้โหกูโดนแล้วไง เรามาสู้กับผลเยตินะครับ ผลที่เขาว่ากันว่าตึงชิบหายเลย ตึงแล้วโหดมากโอ้โหเนี่ยเนี่ยมันเละนั่งไงเจ็บมากเจ็บเจ็บเจ็บ ฮึบ มาดิ เฮ้ยนี่ จับลากอุ้ย ลากไม่โดนนะ เฮ้ยโอ้โห ฮึบ เฮ้ยนี่มาดิ เฮ้ย จับลากอืม ลาก ทุ่มไม่โดนนะทุ่มน้ำแข็งไม่โดนนะ อีอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอืมปึ๊บอืมชุบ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  ลากไปอัดถั่วดำอืม โอ้ โอเคผมได้แล้วนะแต้มหนึ่ง เกิน มารอบสองอะ
ใช่
ฮึบ อี มาลากไปอัดถั่วดำฮึบอืม เฮ้ยอ้า เฮ้ย นี่ อือ ลากไปอัดถั่วดำอือ เอ้ย โอเคสองแต้มแล้วนะ
ผลมังกร
อะไรนะ
ผลมังกรอย่างแรงเลย
แรงแรงแรงมันแรงอยู่แล้ว มารอบที่สามครับทุกคน ถ้าผมชนะรอบนี้ได้ เดี๋ยวไปรอบตอนที่แปลงร่างเลยนะทุกคน
สวัสดีครับ
เฮ้ย อุ้ย เขาแปลงร่างเลยเหรอ แล้วเรามาลอง vs ตอนที่ตอมกำลัง
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
กำลังแปลงร่างนะ อุ้ย ชิบหายแล้ว ตอม ตอมแปลงร่างแล้วนะ ตอมเกี่ยวกาดแล้ว ตอมเกี่ยวกาดแล้ว โอ้โห ตอมเกี่ยวกาดแล้ว เฮ้ย ฮึบ เฮ้ย ชุบ ลากไปอัดถั่วดำ
ผมแหลก
<laughs> ผมแหลก มาต่อไปเดี๋ยวเรามา vs กันโดยการใช้ร่าง ใช้ร่างไฮบริดกันนะ เอ้ยไม่ใช่ดิ ใช้ร่างตอนที่แบบว่าแปลงร่างเลยนะ ส่วนตอมนี่ก็แปลงร่างเลย อะตอมแปลงร่างเลย โอ้ยแปลงร่างเลย มาส่วนผมก็จะแปลงร่างบ้าง โอ้มาเลย
เฮ้ยที่แปลงร่างเป็นมังกรเลยเหรอ
เอา
ตีก็ไม่เข้า
พี่ทำไมจะตีไม่เข้าพี่ใช้ skill ไม่ได้เลยเนี่ย อือ
<laughs>
เฮ้ยอ๋อ อือ เฮ้ย มา
พี่ใช้ skill สีมันจบเลยอยู่เนี่ย
ปึ๊บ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  อือ อึ๊บโอ้โหไม่โดนอ่ะ อี นี่ อึ๊บนี่ใช้ skill หมุน ต่อไป skill skill บึ้มปั๊มซัมเบ้ ปึ๊บ เฮ้ยอ๋อโค้ง แรงจัดจัดผลมังกรเนี่ย อุ้ยโอ้โห มาเดี๋ยวผมพาเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาน้องเขาเนี่ยขึ้นอะไรนะ จุ๊บโอ้โห บึ้มบั้มซัมเบ้ครับ อุ้ย ดูเหมือนว่าน้องเขาจะตายนะนะ ดูมา จับทุ่มซูเพกเอ้ย บึ้มเรียบร้อยรอบแรกครับผมได้แต้มมาแล้วนะ
กูกากจังวะ
<laughs> โอ้ ผลมันเทพแต่เองไม่ได้กล่าว ผลมันเอเองเองน่าจะกล่าวผลมันเทพ เฮ้ย ปึ๊บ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  จับทุ่มมับ อือ skill ต่อไป skill ระบำระบำมังกร ชุบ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  จับทุ่ม อือ บึ้ม นี่ น้องตอมบอก พี่มึงเอากูมาทรมานชัดๆทำบึ้มบ้ามมับ ฮึบ
เออ
ปา ปาตอมเดี๋ยวพี่พาไปสู่สุคติ ทุ่มอุ้ม
เออ
เรียบร้อย
ถ้ามังกรยุโรปมันจะใช้ skill โดนอยู่นะ
แต่พี่ว่านะ skill อะไรนะ skill มังกรยุโรปมันโหดกว่านี้เองนะ มาน้องตอม
ไม่มังกรจีนมัน stun ได้มังกรยุโรปมันไม่ค่อย
ใช่
stun อะ
ใช่
skill จีอ่ะ
แต่ skill มันแรงกว่า โอเคน้องตอมเริ่มแปลงร่างแล้ว อุ้ย ไม่โดนอ่ะ เฮ้ยอื
อุ้ย
ม เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม อือ เฮ้ย อุ้ยมันเอาอ่ะตอมมันเอาอ่ะ เฮ้ย อึ๊บอือหือ อือ โอ้โหมันเอาละ จับทุ่มซูเพกอืมบึ้ม น่าระบำมังกร ฮึบโป้ง ฮึบ จับทุ่ม จับทุ่ม ป้าเดี๋ยวพาขึ้นฟ้า เฮ้ย อ้าวโอ้โห ไม่โดนอ่ะ
เอา
จับนี
เอาพี่หายไป่ไหนเรา
นี่อยู่นี่อยู่นี่ ป้าเดี๋ยวพาขึ้นฟ้า ไอ้น้อง
ไม่เอา
เอามันไปไหนแล้ววะ อ๋อมันอยู่นู่น อีนี่อย่างแรง นี่ อึ๊บอืออย่างแรงอุ้ย มันเอาอีกแล้ว ป้าต้อมเดี๋ยวพี่พาขึ้นลอยฟ้าแล้วก็จับทุ่มเออ เออเรียบร้อยครับสามแต้ม
เออไม่ไหวละ
โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอสรุปก่อน
จะเวลาที่เรียน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงจะจะปิดคลิปแล้วจะปิดคลิปแล้ว อุ้ยตอมแค้นกูตอมแม่งแค้นกู จับไปอัดถั่วดำ ไอ้เชี่ยตอมแม่งตอมแม่งแค้นกู นี่
แปลงร่างเป็นตัวเฮ
โอเค นี่จับลากไปอัดโพดำ
เออ
ปล่อยกินปากพระเยซู
เออ
โอเคนะครับทุกคนก็แบบว่า ก็สำหรับผลเยติโอเคฝากกดติดตามด้วยโอเคกูยังอธิบายไม่จบเลยโอเคก็ขอขอบคุณมากแล้วทำไมมึงทำหน้าแค้นๆวะโอเคมาเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับทุกคนผลมังกรเนี่ยก็ถามว่ามันเก่งไหมผมว่ามันเก่งนะ มันเก่งเฉพาะตอนเอ่อมันเก่งเฉพาะตอน ตอนแบบว่าแปลงร่างนะทุกคนแต่ว่าถ้าผม
หึ
ถามความคิดผมนะผลเยติผมว่ามันโกงกว่านะ ผลเยติผมว่ามันโกงตอนแปลงร่างมากเลย แต่สำหรับผมนะผมว่าผลเยติเนี่ย มันแล้วแต่คนเล่นนะครับแต่ว่าน้องเขาเนี่ยก็ยังแบบว่า โทรศัพท์เอ้า คือแบบว่าโทรศัพท์น้องเขาแหลกๆนะอาจจะเล่นไม่ได้ปะตะเอ่อยังไงประสิทธิภาพนะทุกคนก็ยังดึงผลเอ่อพลังของผลเยติได้ได้แบบว่าไม่เพียงพอนะทุกคน โอ้ยเฮียแม่งจะทุ่มกูแล้วไอ้เฮียนี่ โอเคนะก็ ผมขอพูดเลยนะว่า สองผลเนี่ยก็ยังแบบว่าสูสีกันนะแต่ถ้าไม่ใช่มังกรตะวันตกเนี่ยก็สู้ไม่ได้แล้วนะทุกคน โอ้โหแม่งอะไรเนี่ยบอลเกงกี่อะ ถือบอลเกงกี่โอ้โห โอเคนะก็คลิป
ทุกคนรวมพลัง
อะไรนะ โอเคนะก็คลิปนี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน นั้นถ้าใครชอบเนี่ยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับจอร์จฮาวดี้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับจอร์จฮาวดี้งั้นเดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับ